เพื่อนสนิทอีกคนของเบลล่า หลายคนอาจไม่รู้ เบลล่าและอินฟลูเอนเซอร์คนดังคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทักทายกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันในคลิปนี้ อยู่กับรายการเล่าข่าวดาราวันนี้ค่ะ สำหรับนางเอกสาวซุปตาอย่างเบลล่ารานีต้องบอกเลยว่าเธอน่ารักกับเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงสุดๆ คอย support ผลงานเพื่อนๆเท่าที่เธอจะทำได้อย่างเต็มที่ และล่าสุดเบลล่าค่ะได้ไปร่วมงานอินกับนนท์ทอล์กโชว์ให้กำลังใจเพื่อนซี้อย่างอินทนนท์อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ซึ่งหลายคนไม่รู้นะคะว่าคู่นี้เขาสนิทกันสุดๆ โดยเบลล่าได้เผยข้อความผ่านทางแคปชั่นเผยว่าทอล์กโชว์ครั้งแรกของอินกับนนท์เก่งมากน้อง เอาเวทีอยู่สุดๆ เวลาผ่านไปเร็วมากรู้ตัวอีกทีคือจะจบแล้ว อารมณ์มาครบหมดตลกเซอร์ไพรส์ประทับใจและมีน้ำตา เห็นมาตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้บอกได้คำเดียวว่าภูมิใจในตัวน้องมากๆ น้องคิดว่าน้องมาได้ไกลแล้ว แต่พี่เชื่อว่าน้องไปได้ไกลกว่านี้มากๆ แน่นอนจองบัตรรอบหน้ารอเลยรอรูปท้ายๆไม่เกี่ยวกับโชว์แต่อย่างใด แต่ถ้าใครได้ไปแถวสยามแวะไปถ่ายรูปกับเขาได้นะ